สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ ลุงเสือขุดหาอะไรเนาะ ขุดลงอยู่ที่ ท่อนอนแห้งแอนแห้ง อะโวคาโด มะม่วงแรด โอ้ เป็นดอกยางใหญ่แท้ เขียวเสวย <laughs> แตกยอดขึ้นมาก็เป็นดอกแล้วนะ ต่ำๆ โอ้ บ่มีหม่องขึ้นเนาะ ขึ้นฮอดในอันนี้เลย
รอดเข้ามาหยังไงวะคือ
ไม้มันผุ ผักกระโดน ผักกระโดนน้ำเขาเจ้ากินกับก้อยไข่มดแดง เกิดมันมาแต่ไสนะมีข้างเดียว แดดออกแล้ว <coughs> เช้าวันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ เอฟ ซี อากาศเย็นๆนะคะ บ่ตัดลงก็บ่เป็นดอกเนาะ มะยม เด้ ตัดลงให้มันขึ้นต่ำๆสูงโพด เป็นดอกเต็มอยู่ โอ้ยเซียน ดอกสีนี้สวยมากนะ เอฟ ซี อันนี้ดอกมันเริ่มเล็กแล้ว มาปลูกตอนแรกๆดอกใหญ่มากนะ เพราะว่า มันสมบูรณ์นะคะ ทีนี้มันแตกกิ่งออกเยอะนะ ดอกมันก็เริ่มเล็กลงนะคะ นี่พอเอาต้นนี้ออก ต้นลำไยมันก็เริ่มแตกยอดแตกใบขึ้นนะคะ เอฟ ซี ตอนแรกมันคุมกันอยู่เนาะ มันก็เลยไม่โตนะคะ นี่พอตัดต้นไม้ต้นใหญ่นี้ออก มันก็ขึ้นแล้วนะคะ วันนี้ลุงเสือจะพาไปใส่นอ จะพาไปตัดไม้ยูคาบ่ ภาษาว่าจะ <coughs> ชวนไปเก็บมะขามนะคะ เก็บมะขามบ้านย่าเอามาปอก แกะไว้นะ เพราะว่ามันสุกแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยมันแห้งนะ มันจะแห้งเกินนะคะ โอ้ยเป็นดอกไปเต็กพุ่นนะ พุ่นนะ หนามดอกไม้ที่เป็นลูกก็เป็นที่ออกดอกก็ออกนะคะ เป็นดอกลายรอบลายชุด มันยังเป็นดอกออกมาเรื่อยๆใน เอฟ ซี แก้วขมิ้นนะคะ แก้วขมิ้นนี่ก็เริ่มที่จะหล่นนะคะ ก็เริ่มที่จะเหลือไม่กี่ลูกแล้วแต่ละช่อนะคะ เหลือประมาณ สองสาม ลูกแต่ละช่อนะคะ ลูกโตแบบนี้มันก็น่าจะจับแล้วนะคะ แบบนี้ก็จะหล่นแล้วนี่ ไม่จับแล้ว พูดนะ คู่โคบโคบนะ สรุปแล้วก็เหลือกิ่งหนึ่งก็เหลือไม่กี่ลูกนะคะ เอฟ ซี โอ้ย ดกกว่าสัน ส่วนน้อยนะที่จับนะคะ นะ มันจะไม่ดก มันจะไม่จับเยอะขนาดนี้นะคะ เห็นไหม พอสลัดลงก็เหลือไม่กี่ลูกตอนแรกดกมากๆนะคะ ก็เหมือนนี่แหละลิ้นจี่ ลิ้นจี่ก็หล่นใกล้จะหมดแล้ว เหลือไม่กี่ลูกเหมือนกันนะคะ มะขามเทศ มะขามเทศ ดูฝักเพื่อนนะพี่น้อง เพิ่งเป็นปีแรกนะคะ รอชิม รอชิมนะคะ ว่ามันจะหวานไหมนะคะโอ้หล่นไปเรื่อยๆจริงๆ มะยงชิดนะคะ เบิดนะลูกโตขนาดนี้มันก็ยังเหลืองนะ เอฟ ซี เหลืองแล้วก็หล่น ไม่เหลือแล้ว เบิดแล้ว จะได้ติดอยู่ประมาณ สิบยี่สิบ ลูกนี่แหละนะ ก็ช่างมันนะคะ เอฟ ซี มันเพิ่งเป็นปีแรกนะคะเห็นบ่เหลือง เหลือง ลูกโตแล้วก็ยังหล่นนะคะ เดี๋ยวรอดูรอบนี้นะ ที่มันกำลังดอกมันกำลังบานนะคะ ว่ามันจะจับไหม เพราะว่าภาษาก็ไม่ค่อยให้น้ำมันนะคะ ให้พอดินเปียกเพิ่นว่านะคะ เพราะว่ามะยงชิดมันไม่ค่อยชอบน้ำ ภาษาก็ดูใน YouTube นะ ที่ดูที่เขาทำสวนนั่นแหละนะคะ